ตำรวจเป็นเลขา สมช. รองเลขาทุกคนเป็นหัวหลักหัวตอ โง่เง่าทำงานไม่ได้หรืออย่างไร พันตำรวจเอกวิรุตม์บอก แนวโน้มที่รัฐบาลจะตั้งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนหนึ่งคนใดไปเป็นเลขาสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือสมช.เพื่อเปิดตำแหน่งรอคนที่ต้องการให้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในวาระนี้มีมาก ถือเป็นพฤติกรรมหน้าด้าน ทั้งรัฐบาลและพวกนายพลตำรวจที่ชอบเอาเปรียบข้าราชการสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือสมช.และอีกหลายหน่วยงานตลอดมา นายกควรคิดถึงจิตใจข้าราชการสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือสมช.และทุกหน่วยงานกันบ้าง เลิกเสียทีเรื่องให้ตำรวจที่ผิดหวังตำแหน่งโอนไปเป็นหัวหน้าหน่วยงานต่างๆ โดยไม่ผ่านการทำงานในหน่วยงานนั้นมาก่อน ข้อเท็จจริงได้สร้างความเสียหาย เพราะไม่รู้เรื่องและกระทบต่อขวัญกำลังใจของข้าราชการในหน่วยงานนั้นอย่างร้ายแรง
และเมื่อพูดถึงตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ที่จะว่างลงในเร็วนี้เนี่ยมีข่าวสะพัดว่าจะมีนายตำรวจใหญ่ท่านหนึ่งจะมานั่งในตำแหน่งนี้ ท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้ยินข่าวนี้ และท่านยืนยันว่าต้องวางคนให้เหมาะสมกับความรู้ความสามารถ ไม่งั้นขวัญกำลังใจของข้าราชการจะเสียหมด นับเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ท่านพูดและรับรองอย่างแข็งขันอย่างนี้ ก็ฝากให้ท่านดูแลเรื่องนี้ให้เป็นไปตามระบบคุณธรรม ซึ่งเป็นหัวใจของระบบราชการ โดยเฉพาะท่านดูแลสมช.อยู่โดยตรงอยู่แล้วนะครับ